กราบสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องหมู่เพื่อนเบิดสุผู้สุคน มื้อนี้เนาะกะบ่าวจัน พาพี่พาน้องมาไกลพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะอ้าโธ่พี่น้องเอ้ยอ่าก็ถือว่ามาต่างแขวงพี่น้องเนาะมื้อนี้อ่าก็แวะเข้ามาตลาดพี่น้องเอ้ยอ่าเมืองเซบังไฟว่าซั่นเนาะอ่าก็ถือว่ามานี่ก็หลายโลเติบแล้วพี่น้องเอ้ยก็พอดีว่าสิขึ้นไปทาง ท่าแขกพี่น้องเนาะมื้อนี้เนาะอ่าก็ถือว่าสิมุ่งหน้าไปทางพุ่นพี่น้องเอ้ยก็ถือว่าแวะ มาเบิ่งมาชมตลาดอ่าของสดเนาะพี่น้องเนาะริมทางพี่น้องเอ้ยอ่าก็มากัน สี่ห้าคนพี่น้องเนาะมื้อนี้มาครบทีมงานอ่าบ่าวเตียงทองแล้วก็บ่าวยาว บ่าวบุญบ่าวเสียงน้อยเนาะมื้อนี้เนาะก็หน้ามาดยืนหน้ามาดอยู่พี่น้องเอ้ย <laughs> เอาสบายดี
สบายดีพี่น้อง้
โอ สบายดี
มาไกลอยู่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้
ฮ้อนเนาะ
ฮ้อนแดดขนาด
ว้าโถมาเบะตลาดเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ยจักมีหยังขายเนาะอันนี้
มีหยัง
ไป มาเบิ่งก่อน อืมโถมีหยังอันนี้
อ๋อยังมีแม่มันอยู่
อ๋อสบายดีบ่เสียง
สบายดีพี่น้อง
<laughs> มีหยังเนาะนี่เนาะ
อาหารชั้นสูงแล้วบ่จันป๋อยังได้ติงนู่นๆๆๆอยู่นี่
อ่าแม่ยังตีงอยู่นี่ โอ้ อ่าโถพี่น้องเอ้ย บ่เตียง
อ๋อ
มาซอยนี่มีหยังอันนี้
สวัสดีพี่น้อง
<laughs> เออ
อ๋อ เบิ่งบ่จันเบิ่งคักเด้อ
โอ้ยขอไปไปบุกล้าไปแล้วจะต่อต่อย
เอา มันมันมันสิต่อยว่ามันมันตายแล้ว
ชี้พี่น้องเบิ่งคักแน่นี่
อืมเบิ่งดูพี่น้อง
ยังติงนู่นๆอยู่นี่
โอ้พี่น้องยังบ่ได้ตายได้นี่เด้
ว่ามีฮอดแม่มันนี่
ระวัง ระวังได้บ่เตียง อ
ขายแบืบใดนี่เนาะ
มโต โดยสบายดีแม่ ขายในใดเนาะอันนี้
มีแล้วก็เงานอนเลย
ห้าสิบ อืมนี่ห้าสิบพัน หรือว่าร้อยหรือว่าร้อยกว่าบาทเนาะพี่น้องเนาะ ได้ขายอยู่บ่มื้อนี้ ได้ขายดีอยู่เนาะโอ้โถพี่น้อง
อันบ่าวจันว่าฉันว่าชี่แล้วค่อยไปอันน่ะสเปซิ่งช่องแป๊บนึง
ไปซิงสอง
เพราะว่ามัน
โดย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 เอาเดี๋ยวรอบังก่อนนะแม่เด้อเออพี่น้อง ขายโอ้มีแต่กบแต่เขียดลายอีสเปซิ่งสองว่าซั่นพี่น้อง
กบน้อยเนาะ
โอ้ ของค่าของขายถือว่ายังบ่หลายปานใดมื้อนี้เนาะ อืมมากันห้าคนพี่น้องมื้อนี้ บ่เสียงร้องอยู่ผู้
มาพี่วะ
อืม
มาเบิ่งที่นี่พี่น้อง มาครั้งแรกเลยจ้ะ
อ๋อโธ่เพิ่นขายหยังว่าเสียงเพิ่น อ๋อน่าสิเป็นสมุนไพรนี่เนาะ
แม่นหยังแม่นยา
หากไม้หากตอก โอ้เต็มเปื้ออยู่พี่น้องเอ้ย
มีฮอดอัน เอาสปอย
สมปอย เซกินอิหยังเพิ่นเอิ้น
แช่น้ำมาพูดเวลา
เด็กน้อยไอ
เด็กน้อยไอหรือว่าแบบบ่สบาย
เออฮ้อนในเนาะ
ใน
อืมโอ้พี่น้องเอ้ย <laughs> เออเอาสบายดีแม่ตู้
สบายดี
ดูขายมีหากยาดีอย่างนี้เนาะนี่เนาะ
มีหลายแนวอยู่ได้
อื
เป็นลิ้นเอื้อนก็ได้ยายามันปวดตับก็ได้
มโถ โอ้ปวดตับก็มี
มีนี่
โอ้
นี่ผู้ใดเป็นบวมเป็นมันดีจะได้
อื
ต้มกินรส
มโดย
เป็นบวมเล็บมือเหลืองตาเหลือง
โดยแม่ก็เป็นอันเป็นหมอบ่
ก็บ่เป็นหมอในเลยจังขายหักยา
เนาะเออเป็นหมอพื้นเมืองก็ว่าได้เนาะ
เรื่องสมุนไพร
โอ้พี่น้องเอ้ย
นี่ข้าวกวางอ้อนก็มีนี่
เสียบนี่ก็รักษาโรคได้บ่
เออ
ข้าวกวางอ้อนอันนี้ยาบำรุงอันนี้
ต้องไปต้มเนาะ
ต้มกิน
ต้มกิน
บองเหล้าก็ได้
โอ้พี่น้องเอ้ยถือว่าครบไปเลยเนาะเป็นหากยาเลยน้ำนี่พี่น้อง
เป็นนักยานะ
เออ บ่สนใจบ่บ่เตียง
เป็น ดีปอดดีเพิ่นก็มี
อ่า
มีหลายอย่าง
ดียังแน่เนาะ
หากตับดี
อันนี้ดีบ่
บักไข่ลังมีบ่แม่
มีดีมันกำลังก็ดีตรงไปผู้
อืมเบิ่งอยู่ฮะ
ดีมาเคยลัง
เบิ่ง
แล้วตัวตัวนี้แหละดีมันเคยหลังตัวนี้
โอ
ตัว้ลุ่มนี่
พอจาน
มัก มักไข่ลังอักเสบได้ไหม
เออมันกำลังอักเสบ
พอมีบ่
ตัวนี้บีซึมเขาตับอันนี้เป็นตาเหลือง
บีซึมเข้าตับ
อืมเป็นตาเหลืองเล็บมือเหลืองต้มกินรสอันนี้บุกันจงหม้ออันนี้ดี
โโอ้
โอ้
ยาพื้นเมืองเขาดีดีเลยนี่ไม่หอม
ใช้ใช้เบิ่งเบิ่งอันตัวมักไข่ลังนะบ่จันสนใจอยู่
นี่นี่
ต้มบ่แม่
อืมไม่แห้งมัน
อันเท่าไรนี่ สุดหนึ่ง
ต้มก็ได้คนกินก็ได้
คนกินก็ได้
สิบพันกีบ
สุดสิบพันนะ
สิบ
อันนี้
พระอาจารย์
พันนะ
สิบพัน
อืมสิบพันได้อันนี้ได้มันหาต้มนี่อันเดียวนี่ก็โอ้น้ำใส่เป็นลิตรเถอะ
นี่บ่มัน
เออ
ขมบ่
มันสิเป็นได้อันลักษณะอันสีสันเพิ่น
ขมขมแท้ ฮะ
บาดต้มแล้วนี่เดืองบ่
อันเหลืองอ่ะนะ
อืม
เหลืองเหลืองน้ำเป็นลิตรได้อืม
น้ำมันนี่นะ อืมโถ
อื ม
มาสเดียวว่าจันสนใจอยู่พี่น้องเอาจัก สี่ห้าชุดเบิ่งก่อนเนาะ
อันอันนี้ยังหน้านี่เหมือนเหมือน
ฮักสามสิบอันนี้
กระกระชายบ่อันนี้
โมเมนต์กระจายฮักสามสิบมันดีเบาหวานอันนี้
มีหยัง
หมากสามสิบ
ฮักสามสิบ
ดีบ่ ดีบ่หวาน
ไม่แห้งอันนี้
อ๋อ
โว้ยมันบ่มีทางเฮานี่ไม้อันนี้ผู้นั้นผู้ดีเพิ่นก็มาแตะเนือ
อืม
ดีเบาหวาน
เอออันนี้ อันนี้กาวแดงได้นี่นะกาวแดง
อืม
กาวแดง
อืม
กาวยังคือเป็นท่อนแม่
เอามันเป็นไม้เป็นไม้
เป็นไม้กาวแดง
ไม่ไม่กาวแดง
นี่ต้มกินจำนี่แหละ อันบังคับสารพิษสุกปรกออกจากกระตูได้นี่
โอ้
อืม
นี่กระโตเขานี่ก็มีสุกปรกบ่
เอาสุกปรกแล้ว
อ้าวแล้วบ่จัน
มันบังคับออกได้ได้นี่
เอาเดี๋ยวเขาสนใจตัวนี้ดอกหมักไข่ลัง
เอาเอาตัวนี้มาคลังก่อนเนาะมันตู้เนาะ
อืม
เออเอารุ่น
อันนั้นสิบพันเนาะ
อืม ว่านนั้นได้ใช่ไหมตู้ว่านยังไง
มันดีกระเพาะอันนี้
กระเพาะ
อ่านบ่บุญ กระเพาะเจ้านะ
บ่เตียงตัวนี้
บ่เตียงพร้อมบ่
แม่
ต้มกินกระเช้าแล้วแหละนี่
ตัวนี้นะเขาสนใจตัวนี้นะไม่ตู้
สิบพันกีบ
ระเบิด
สิบพันบ่นี่
เออ
เออเอาเอาใส่เอาตัวนี้
เอาโอเคโอเคมาเดี๋ยวบ่จันใจให้
ห่วยพี่ใจดีแท้เจ้านี่
เอาเอาเอานี่ให้เฮาห้าสิบเนาะเป็นหกสิบทั้งหมักน้อยนา
อืม โดย
เออหมักเขียบเอานี่
เอาแต่นี่กัน
เอามาต้มกินเนาะแม่เนาะอืมโอเค
บ่ต้มกับป่นกินนี่กี่คันต้ม แล้วก็ใส่ถุงนี่ก่อน
อ่าโอเคเนาะ
อันนั้นค่ะ
ตัว
ถุงน้อยเพื่อนอันนี้
โดย อ้าวเป็นหกสิบเนาะแม่เนาะ
อืมจ้ะ หกสิบ
เอามาเตียง
ของข่อยเด้ น้ำลายไหลอยู่
<laughs> ลองอยู่แซ่บบ่
หึ
แม่นบ่
โดยแม่นแม่ขอบใจเด้อแม่เด้อขายดีเด้อ
เออขอบใจขอบใจดูดูดู
อ๋อ
ขายดีอยู่แล้วเหรอ
อยู่ดีมีแห้งคือกัน
เราก็บ่ได้ให้ไผเราอะ บ่หยอกได้ไหมเอ้ย
อันนี้ได้จะบ่เอาบ่ยานี่
ไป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 
นี่ข้าวกวางอ่อนนี่ต้ม
โดย
ฮะ
เสียเดียวหอมซะนะ
เป็นหยังนะ
ข้าวกวางอ่อนน่ะนี่
ข้าวกวางอ่อน
โดย
เอ้าคือว่าจังซั่น
นมนมมึงดู
ข้าวกวางคือเป็นไม้เลยแม่ตู้
เออเป็นไม้แล้วว่าพื้นหางมาข้าวกวางอ่อน
อ๋อฮาก
นมนมนมมึงดูฮะ หอม
กินดียัง
ดี
สรรพคุณ
อันนั้นบ่จะประคุณมันหันดีปวดกระตุนกระตูอันนี้ฮะ
อ้าว
ดีเจ็บแอว อันนี้บ่แม่นเว้าข้าวกวางอ่อนนี่เคย
โดย
อันเท่าไหร่ฉันอันนี้
ขาย มาละสิบอันนี้
อ้า
สิบคือกัน
จำมัดเช้าก็ได้
วเอาให้ฮะฮะฮะ
จำมัดเช้าก็ได้
ฮะ สามมัดเช้าเอาเอาจักสี่สิบพันไปตู้เอา
โดยซอยตู้เพิ่น
โอ้พี่น้องเอ้ย
ถือว่าได้ยาดีเนาะมาแต่หนึ่ง
โอ้ค่อย
แต่เก่าบ่เตียงแวะก็บ่ได้เคยซื้อดอกพี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่น
แต่อันนี้เพิ่นว่าคือว่าดีแท้
อันอันเป็นไม้ลูกโผล่นี่คือยาบ่ได้เนาะ
แม
เป็นยาเบิด
ยาแล้วบ่บุญเลยน่ะ
ยาเบิดเลยได้นี่น่ะ
อยู่บ้านเจ้ามีแต่ไปจุไฟ
อันนี้นะเป็น อย่างอื่นก็ได้พี่น้อง
อืม
ขอบใจขอบใจ
เป็น
แต่ว่ายังบ่เป็นยานะ
เป็นอย่างอื่นแบบไรน่ะ
อันนั้นนั่น
ไม่ไม่ตีหัวก็ได้
เจ้าก็บอกให้มันจบดีกว่า
ไม่ไม่ตีหัวก็ได้
บ่แม่นมาติ
โอ้ยบ่ได้บ่ได้
นี่ฮักเย็นดอนแน่นั่นได
ผู้
ทุบนังเก็บ
ฮักเย็นดอนอันนี้ก็ดีปอดคือเดียว
ภาคเอียนร้อนผู้ ดี
เอ้า
ฮักเย็นดอนอือดีปอดคือ
ปอด
ดีปอด
กันนั่น
ว่าแสดงว่าผู้ใดติดโควิดนี่มาเอานี่ไปต้มเลยบ่ตู้
เออกะลีแหละ
อ่านดิอ้าวอีหลีบาดนี่พี่น้องเอ้ย
ว่าเนี่ย
อืมนี่
ขายดีซะนะฮะ
อื
มันเป็นทอดไม้ชื่อได้นี่
ม
บ่แม่นต้นไม้ละลายฮักเย็น
เลย
โดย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 
ดอนแน่นั่นได
ภาคเอียนร้อน
ขม
เอาจะเอาทำนี่ก่อนพ่อก็ข้าว
อืมไปไป ไปโดยโดยโดย
ไปไปเบิ่งโซน
ขอบใจหลายๆแม่ตู้
อ่าเฮ็ดพี่น้องเลย
เอาขอส่งนี่ใบหนึ่งได้ปะ
เออเอาเอา
เดี๋ยว
โอ้ยกินข้าวเที่ยงพี่น้อง
ไป
อืม
เนาะอ้าผู้ เครื่องป่าของดง
โอ้เพชรปวกก็มีได้
เฮ็ดปวกก็มี
ยังนี่นะ โอ้กล้ามกับปูโอ้คักแล้วซะพี่น้องเอ้ย
โอ้โห
อืมเอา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 
ของไผ่เนาะป่านนี้เนาะ <laughs> มีค่า
ถ่ายบ่อยู่
อืมโตบ่เตียง เท่าไหร่นี่มีค่า
ได้ไหมค่ามัน
สาวพัน
เอาเอาเอา
กล้ามมึงใหญ่ เอาเนาะ
อืม
ลองเบิ่ง
สุกเรียบร้อย
อันสุกเรียบร้อยป่ะนี่ เป็นกล้ามกระปูยังแม่นี่ ปูหน้านี่บ่ โตนไปใช้ชานี่
โตก็กระปล่อย
เอ้า โตนหมดปล่อย
เอามันเกิดใหม่ป่ะ
ดีแล้วอาจารย์เอ้ย
แม่นบ่ บ่ตายบ่
บ่ได้ฆ่าสัตว์แต่ว่าได้กายกล้ามมัน
อ๋อช่างเฮ็ด
บ่คักบ่ได้ไปหักมันเนาะ
เนาะมันสิเอาหยังแกกัดกินบัดนี้
อืม อืม
เอาเอาเดี๋ยว ชื่อมันก่อนพี่น้องเลย เออสาวพันกี่เนาะ โอ้ เลี้ยวให้เลี้ยวหน้าได้บ่ อืมก็ได้มาหาขาย เอา
มาพี่น้องเลย
สู้ๆเด้อ
กินมาเคียบด้วยมังน้อยนะเจ้าก็อยากอยู่บ่วะเนี่ย
อยากอยู่แต่อยากอยู่นะเนาะ
อืมหมูไปให้เขากินบ่
เขากินเนาะ
อืม
ไปพอกินกัน
ลองก่อน
ป้อน
บ่อยากต้องข่อยบ่
เบิ่งหั่น
เอ้า
เบิ่งเบิ่งตัวนี้แหละ
กล้ามกับปู
อืม
เขียวฮัก อืมโธ่
อืม จำกับปูยังนี่กับปูแดงบ่
ปูนา อืม หากินนี่ยากเด้อบ่เตียงเอ้ยนี่
มามา
อ๋อ
ทิมที่พี่
อืม นัวเลย
นัว
นัวบ่
เป็นนัวแล้วบ่ถุงนึงคุณจ๊ะ
อืม
ไปไปเพราะได้ไม่ค่าเบิ่งนะตายหิวมันจะใช่เหรอวะ
กล้ามกับปู กล้ามกับปูอร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
มา
ได้กล้ามกับปูกินพี่น้อง คักคักคัก
มาเคียบห้าพัน แซ่บบ่ ขอชิมก่อนได้บ่ อืม มาพี่น้องเลย
ชิมมึงหมักไงนี่
ชิมชิมมึง
ชิมหมักไงนี่
สุกบ่แล้วว่าไม่ตัวอืม
จักสิได้สิกินอันวานก้ามกับปูจักสิได้สิกินมาเขียบบาด
บ่เตียงต้องซิงกินเวลานี่พี่น้องเอ้ย
อืม
บ่เตียงขับรถเนาะไปขับแล้วบ่ได้กิน ต้องกินเวลาแวะตลาด
ให้ว่าจันป้อนก็ได้เด้อ
ฮะ
ไปสิป้อนเนาะ
ยันเจ้าบ่ล้างมือน่ะ
เอ้า <laughs> ไปสเปรย์ซิงสองเมื่อกี้นี่บ่
นั่นเด้ เจ้าไปเหี่ยวมาเมื่อกี้นี่
ตาเดียวนี่
มีเท่านี้ร้าน
อื
มีเท่านี้
ม
หวานดีบ่
เอากิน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 อยู่นี่แล้วนะกินข้านี่แล้วนะ
เอาเอา เอาลองเบิ่ง
อืม
เลี้ยวให้เลี้ยวหน้าแล้วบ่ เลี้ยวแล้วไวแท้เนาะทางนี้เนาะ
อืม ครับ
ไว้หักหมดกับหอยกินเลย
หอยกิน
เออ
เอา
หอยก็กินข้าว
เออหอยแดง
อ
หอยหอยเชอรี่นี่บ่
ืม
อ๋อตัวพี่น้อง
สั่งว่าแซ่บ
อืม
แซ่บแม่แซ่บ
แซ่บเนาะ
อืมห้าพันพี่น้องไอ้ถึกเนาะ
นี่เนาะห้าพันกีบเด้อพี่น้องเนาะเบิ่ง
อืมอืม
ห้าพัน
สิบกว่าบาท
สิบกว่าบาท ถือว่าคุ้มเนาะหวานแซ่บ อืมอ่ะได้ไหม
อืม
เอาอ่าสู้ๆได้ไหมเด้อเป็นกำลังใจให้เด้อ อืม
อืมอันนี้ใช่ไหม
เจ็ดพัน
สิบพันเห็ดเฮ็ดแต่ว่าเฮาสิไปไกลได้บ่เตียงเอาบ่ได้มื้อนี้เนาะ
อืม มามา มาถามเบิ่งเล่าแล้ว
หามึง
แม่
<laughs> โอ้เราขายหลายอย่างเลยพี่น้องเอ้ย
มาไข่บ่นะ
หมักไข่ก็มี เอ่อผักกระแยงเนาะเอ่อยอดผักบวก
พักเนี่ยมันเป็นน้ำเป็นน้ำอะ
ผักบวก ผักกระยา
อืมฮะ
เอ้า
ยังมีจะชื่อบ้าน
บ้านบ้านผักกระยา
บ้านพักงาเนี่ยปัก อืม เดี๋ยวคุณน้องครับ แสดงว่าบ้านพักขยาน่าจะพักนี่รายมันจะไง
แม่นแม่น
พักยังจ้างขึ้นเนาะ
แม่แม่
อืม
มันจะมีที่ไปที่มาได้ อันนี้เพิ่นเอิ้นตลาดยังบ่เตียงอันนี้บ่จันยังบ่ได้จักเลย
จามไปตู้นี่แล้ว
แม่เอิ้นตลาดยังอันนี้
หมดตักเลยจากอะ
เอ้า เอ้าว่านี่
ตลาดบ้านบึงหัวนา อืม
ตลาดบ้านบึงหัวนา
แม่
โอ้โด
เมืองเชียงไผ่บ่
เมืองเซบังไฟ
แขวงขมวนน่ะได้พี่น้องเอ้ย
มาต่างแขวง
มาต่างแขวงน่ะได้มื้อนี้นะ
โคตรแข็งขมวนนะบ่ แข่งขมวนบ่นี่
กินมาเขียบแขวงขมวนได้แต่ว่าไปชังอันนี้นะ
ก็จังหวาน
<laughs> เออ
แซ่บเนาะ
หิวข้าวไปจัง
เบิ่งใช่กินได้ผู้เดียวมัมๆลองมาก่อนนะ
เออข้อยก็ไปชวนเจ้าเลยแหละ
เนาะบ่ชวนกันเลย
อื
เงินเกินเราใจดิ
มเงินเราอีก
เฮ็ดคือข่อยบ่อยากนำนี่
คือเราบ่มีตัวตนนี่บ่ได้กันเนาะไปชวนเลยโดได้ มาบุญนี่เต็กยัดชัยยัดชัย
บ่จงมากนะ
หน่อยน่ะ เขียบ
เทียบ
จะไปจับกล้องเปลี่ยนเปลี่ยนมาเชีย
โอ้
อืมคือเมื่อบ้านเอาเฮ็ดไข่เขาตำ
อืม อืม
เน่า
ไปไปไปเอาแม่บังนี่ไปจะเอา ตักตะที่เลยป่ะ
หมดแล้วอันไปพี่น้องเลย
เอา เอาไป
นั่งกินห้านเพิ่นลาย
เอาบ่บุญนี่ส่ง
เดี๋ยวเพิ่น เดี๋ยวเพิ่นเก็บค่าที่
มึงจ่ายบ่นี่
เออ
เก็บก่อนเนาะบัดนี้
อืม อ๋อเห็ดไข่ หอมกุ้มกุ้มอยู่
อ่าน
ยังอีกอยู่บัด
แน่ชื่อซอยลานเน่ว่าซั่นแต่ขี้บาปขี้วะพี่น้องเอ้ย
เอา หาเงิน
สามทานนี่เช้าห้า
โดย
ปอ
อืมเอาล่ะเจ้าเอามาได้ใช้หมากนี่
เอามาแต่เฮือนแม่เอามา
มาได้เฮ็ด
เออก็แม่นความเจ้าแหละล่ะเอ้ยมันก็ถือเลยแหละนางเอ้ยเอามาตะเฮือนว่าซั่นพี่น้องเอ้ย
<laughs> โดย
อืม
อ้าวเข้าโรงเรียนอยู่บ่ล่ะเจ้า
เขา
อยู่ปหยังได้นี่
ปห้า
ปห้า
ปห้าเออชื่อหยังน่ะ
ชื่อชื่อในใด ฮะ
น้ำปึกโอ้ ช่างว่าวแท้
ชื่อน้ำปึก เออ
บ่
สิแม่นหาเงินเรียนได้ซะนี่เนาะ
อืม คนบักงามๆหนึ่งปัจจุบันน่ะ
อืม
แปลว่าชื่อปึกชื่อชื่อหยังไปแล้วบัดนี้
อืม
เจ้าก็ปึกอีหลีบ่
อื
อะไร
มเรียนเก่งอยู่บ่ล่ะ
โอ้เสียผัวพลัง
นี่นะ
นั่งนั่งปึกได้ผัวพลังเด้
อ๋อในเพลงกันบ่
โอ้ สาวปึกได้ผัวพลังหั่นดิ
คืออยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ
คือคือคือผิวสีพันน่ะได้เนาะ
ราศี เออ
บ่ล่ะเจ้าจะได้ผัวพลังบ่ โดยโดยอีก
เอ้า
โอ้พี่น้องเอ้ย
เอาเอาเดี๋ยวไอ้ซื้อซอยเจ้าเด้อล่ะเด้อ ไอ้สิเมาซอย
อืม
เออมานั่งขายแต่เช้าพุ่นบ่นี่ อ้าวโอเคพี่น้องเอ้ย
ป้ากินจนต้นแตกต้นแตนบ่ะ <laughs> หลาว เอากินลายก็ยิงท้องนะไปทันเลย
แม่นะกินยากันยังท้องเลย
เออ
โดย
หามากล้วยอีกเลย
บ่
เอากระชอยทำนี่ก่อนกว่า
เนาะเบิดเงินเดี๋ยวได้บ่มีเงินเดี๋ยวได้นี่
ยังบ่เบิดยังเต็มทรงอยู่
ยังเต็มทงอยู่
เอ้า โอ้ย
ยังเต็มทงอยู่ว่าท่าน
เอา บ่มีได้บัด
จะมาขายข้ามือไว้ล่ะ
โดย
อื
อืมขายคู่มือเลย
ม จะขายอย่างนี้แต่ละมือน่ะ
มาเคียบนี่แหละ
มาเคียบนี่
แบกกันมาคือมือ
โอ้
โอ้พี่น้อง
พิลึกแท้ลายดีบ่ชวนเจ้าน่ะ
ลาย
อยู่ทางใดเฮือนเจ้าน่ะ
อยู่ทางปูน
บะเลงนะบ่าวจะไปลักเอาเด้อ
ลักโลด
ลักเลย อันนี้เอ้ยบ่นี่
โดยพี่น้องเดียว
อืม พี่น้องเดียว
พี่น้องเดียวเดียวกัน
พี่น้องเดียวกันอืม
เอาเนาะสาวสาวห้าพันเนาะล่ะเนาะ
จะหาพัน
ใจเด้อ
อืมโดย
ขอบใจเด้อ ตั้งใจทำใจเฮียนเด้อ
มากล้วยหันกับมาซอยบ่
อื
โอ้ยเนาะยังสิไปทางไกลเนาะเอาไว้เติมน้ำมัน
ม
<laughs> เงินเบิดเลยพี่น้องเลยเอาไปกันเด้อล่ะเด้อบัดนี้เด้อ
อืมขอบใจหลายๆล่ะอ่า
โอ้ขอบใจเด้อป้อผู้ สาวห้าพันกีบบักลายพี่น้องเลย
โด ย โดย
กุ้งดินี่จนแขนโค้ง
ให้ร่ำให้เรื่อยเด้อ
โอ้ยสาธุ
โอ้จ้า
โอ้ยเนาะ
น้องน้อยเพิ่นกันพี่น้องเลย
อืม
โมเมนต์โมเมนต์น้องปึกเด้นี่เนาะ
บ่ได้ปึกจักดิ
บ่ได้ปึกจังนี้
ไปแหกเชียวก็ต้องใช้ไม้ได้เลยพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
อืม อ้าวมันก็เจ็บท้องแล้วเจ้าสั่งว่าเอาแท้
เฮ็ดได้จังเจ็บ
อ้าวเจ็บไปแล้วมัน
อืม
ค่อยขับรถไปไกลสิบ่จอดเลยบ่
ขาม มาขามน้อย
ห้าพันกี่ไม้ซื้อซอยนะกว่า
อ้าวสิซอยแม่ก่อนเนาะ
ว่าไปแต่กระบาบกระเบาะแท้เอาเอาเอา
เจ้าขายอย่างแน่นี่ มีกบนำอืม
ไม่ยังชาน่ะ
เฮ็ดสิ้นไอ
เฮ็ดซีนเอ้าไปลาบก็ได้บ่
เฮ็ดซีน
เอาบ่ลาบโอ
เฮ็ด้ซีน
เฮ็ดซีน
เมื่อต้มกินนะ
เออมาต้มเอา
อื
เป็นหักยา
ม
จะหักยาบ่
โดยโดยโดย
โอ้พี่น้องเอาไว้ก่อนตัวนี้ยังบ่เคยกินจักเทื่อ
เอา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 
เอา
ขอบใจหลายๆได้เด้อ
โดยโดยเอาเอา
โอ้ย
ขอบใจเด้อ
อืม
เทื่อเจ้านั้นขับรถง่วงพอได้
โอ้ยไปเอานี่ให้เขากิน
เลย
มันก็สิพาแต่เจ้าโหลด เจ้าจอดเลยแล้วแบบนี้
ไปไว้มาช้าบ่
เต็มที่จะเอากาแฟให้กันกิน
รถเองก็จอดแล้วเจ็บท้องก็จอดก้อนบ่เป็นหยังหรอวะ
อื มหัวชะใจแห้งเราไม่ค่ากัน ให้เข้าใจหลายๆเด้อโดย
โดย ไปมีความสุขเด้อ
โดยโดยโดย
อ้าว
โอ้ถ้ากลับบ้านง่ายนี่เช้าเฮ็ดปวกนะมื้อแกงอืม
เนาะ เนี่ยแต่นี่ยังเอ่อ ไปไกลพี่น้องเนาะไปแต่
ไปพอแล้วเนาะอ่าพี่น้องเอ้ย
พาพี่พาน้องเดินทางไปต่อไกลเลยพี่น้องเอ้ย
โดย
อ่าก็
โดย โอ้ยเนาะ
โดย
มีแต่ เอฟ ซี
เอาโอเคพี่น้องไงเนาะเฮาก็เลาะชมบรรยากาศอ่าแม่ค้าชาวขายตามตลาดให้พ่อเบิ่งคร่าวๆก่อนพี่น้องเอ้ยก็สิพาเดินทางไปต่อเนาะ ก็อ่าไปตามถนนหนทางพี่น้องก็ขึ้นไปไกลมื้อนี้เนาะก็สิไปเยี่ยมไปยามพ่อแม่พี่น้องพุ่นแหละอ่าทั้งท่าแขกพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ <laughs> เออก็
ไปท่าแขกมื้อนี้เนาะ
แม่นก็สิเดินทางไปไกลพี่น้องเอ้ยอ่าเบะซื้อในอยู่ในกินเนาะ
แม่นกินระหว่างรถนั่นแหละเพราะว่าเราแวะกินมันก็เสียเวลาแหน่พี่น้องเนาะ
กินระหว่างรถก่อน เอาโอเคพี่น้องเอ้ยบ่เว้าลายยายห้างสำหรับคลิปนี้เนาะก็สิฝากพี่ฝากน้องส่ำนี้ก่อนเนาะไปพบไปพ้อกับบ่าวจันบ่าวเตียงบ่าวยาวบ่าวบุญบ่าวเชียงน้อยคลิปหน้าพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้
โดย
ไปแล้วพี่น้องเนาะสบายดีเด้อสบายดีพ่อแม่พี่น้องบ่สุขสุขคน
โดยสบายดีพี่น้อง บ๊ายบาย
<laughs>